เจริญธรรมครับ ที่เลือกลุงตู่เพราะว่า ชอบนโยบาย 8 ปีที่ผ่านมาของลุงตู่เนาะ มันเป็นนโยบายที่แบบไม่กระตุ้นให้คนแบบตาโตอ่ะ <laughs> คืออย่างมีช่วงที่ว่าท่านให้มา ให้เงินในช่วงโควิดมาเนาะแล้วก็เห็นเขาออกมาบ่นกันนะว่า อะไรว่าให้มาจะไปเบิกเป็นเงินสดก็ไม่ได้ต้องให้มาเป็นบัตรแล้วก็ให้ไปกดเฉพาะของกินของใช้อะคือผมมองว่าเฮ้ยอย่างนั้นแหละโอ้คิดได้ยังไงนะ <laughs> คือไม่ได้เหมือนกับโครงการที่หลายๆโครงการ นายกบางนายกที่ผ่านมาเนาะที่โยนเงินก้อนให้อย่างเงี้ยแล้วชาวบ้านก็พากันไปเบิกกู้กันมาคนละหมื่นสองหมื่นแล้วก็เอาไปกู้หนี้ยืมสินไปใช้หนี้ใช้อะไรเงี้ยแต่สังเกตว่านายกลุงตู่เนี่ยจะให้มาเป็นของกินเนาะ คุยกับยายที่บ้านตากับยายว่าเนี่ยแค่ไอ้บัตร สวัสดิการรัฐเนี่ยแค่เดือนละ300เนี่ยซื้อน้ำมันได้ตั้งหลายขวดซีอิ๊วซื้อโอวัลตินได้อีก <laughs> ท่านก็บอกว่าโอ้แทบไม่ได้ใช้เงินบำนาญเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าท่านให้ไม่เยอะไม่กระตุ้นให้คนเกิดความโลภแล้วก็ ให้แบบฉลาดด้วยให้เฉพาะไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับ โครงการคนละครึ่งเอ่ยอะไรเอ่ยประกันราคาข้าวอะไรเงี้ยคือไม่ได้กระตุ้นเอาเม็ดเงินมาล่อคนนะคนก็จะมองไม่ออกหรอกว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเศรษฐกิจทำไมไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเพราะเขาไปมองว่าเศรษฐกิจดีนี่ก็คือมีเงิน มีโอกาสทางธุรกิจเยอะๆกอบโกยเยอะอะไรเงี้ยแต่เศรษฐกิจดีในทัศนะของผมกับนายกลุงตู่ก็คือท่านเน้นเรื่องมีอยู่มีกินนะผมว่าอันเนี้ยเป็นความมั่นคงที่แท้นะครับเลือกลุงตู่เบอร์22ครับ